ฮัลโหลเย่สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาลุยกันต่อนะฮะ หลังจากเมื่อกี้ผมก็ไปกินข้าวนะครับ ก็โอ้ย
น้ำพริก
นะครับ ก็ เรามาเจอกับ
ร้อยสี่สิบ
โปเชน่าครับผม ผมจะไม่ใส่ใจมันอีกต่อไปนะครับ เพราะตอนนี้ผมมี
เมื่อกี้เมื่อกี้ลดของหน้าเท่าไหร่วะ
อะไรดีๆมากมายแล้วฮะ ตอนนี้ฮะ
ของหน้าเมื่อกี้นี้
ผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะบ้านของลุงอะอะฮะ เจอนะฮะ
ห้าลดเก้าสิบ
คุณตามาเร็ว
นี่เนี่ยบิ๊กซี
ทันทีนะคุณตาเขาก็จะพาพวกเราไปที่อีกเมืองหนึ่งนะครับ
ใช่บิ๊กซีเนี่ย
ไม่แม่ทำหน้าที่เซ็นทรัลพระรามเก้า
นะครับ ก็เราจะต้อง
นู่น
ไปที่
ปากราม
เมืองเดลฟอร์ดก่อนครับ คุณตาจะทำหน้าที่ขับเรือพาเราไปที่เมืองเดลฟอร์ดครับ นะครับ ตอนนี้เราก็แค่ดูเรือ แล่นไปครับ
มันมีอะไร
ผมไปอ่านบทสรุปมาแล้วครับ เขาบอกว่าจะต้องเอายังไงอะ
ฝรั่งแปดสิบ
เพราะว่าเราจะต้องไปเอา ก็คือเราต้องไปเข้าถ้ำของ
ฝรั่งแปดสิบลูกชิ้น
เราจะต้องไปเข้าถ้ำของที่นี่ครับ เพื่อ การ
หกสิบ
ยังไงอะ
เครป
เราต้องเข้าถ้ำเพื่อไปเอา ยังไงอะเราต้องไป เออ
เคฟซี
ตัวนี้ครับเป็นตัวก๊อกเกิลครับ ไอตัวที่เราเจอกันใน เหมืองเอ้ยเราเจอกันในยิมโลเซนเน่นะครับ
เคฟซีกูจะมาเก็บตังค์กับมินนี่ไง
ซึ่งผมเอาชัยชนะไปได้โดยง่ายฮะ ตอนนี้ครับผมจะ
เพราะมันเร่งเหลือเกิน
ลงใต้ดินฮะ ซึ่งลำบากมากฮะ เอา
คุณจ้า
นะครับ ก็เจออารอนนะฮะ
คนละอันจะกินไหม
เราจะไปคอมบัสเคนโดนมันเลย นะครับ ก็เราจะขอ ลุยต่อนะฮะอายอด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 
เหรอ
อายอดซูแบท
หน้ามันถึงเร่งจะให้เอานี่
มันไม่ค่อยอร่อย
นะฮะตอนนี้เราจะลุย
เหรอตายละ อาม่าห้ามตายจริงๆด้วยว่ะ
ใช่เขาก็ยังพูดเลย ป้าห้ามตายอ่ะ
ห้ามตายจริงๆเลย เพราะไม่งั้นไอ้มินนี่อดตายแน่เลย ใช่ป่ะ
ตอนนี้นะครับ เราก็จะต้องไปเจอกับ ไซเบิลฮะ
เผื่อมันจะตายขึ้นมาเนาะ
แล้วเราก็จะ นะฮะ
แล้วก็ถึงคำมินนี่
เราพอคิดถึงคำนี้เฮ้ยต้องฟื้นขึ้นมา ตายไม่ได้
คำมินนี่
เฮ้ย เราก็กินยาอายุวัฒนะสิครับ
ศักดิ์สิทธิ์ กินเปิดน้ำ
นะครับ ก็ตอนนี้ฮะ เราก็จะต้อง เชื่อในพระเจ้าแล้วเราจะไม่เอาไม่ใช่ฮะ <laughs> ผมเผลอพูดนอกเรื่องฮะตอนนี้นะครับผมจะทำการไปอักนะฮะเจอเอ่อ โปเกมอนตลอดทางฮะเพราะตอนนี้ผมไม่ทราบฮะว่าทางออกถ้ำอยู่ตรงไหนฮะ
ก็กินเลยนะ
แต่ผมรู้แต่ว่าว่าผมจะต้องไป ที่อ่าเจอแล้ว ถือซะว่าแบบว่าเราจะต้องออกเข้าไปสู่ถ้ำนะฮะ มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากที่เราจะต้องหลงทางนะฮะ ถ้าเป็นเรานะฮะ ถ้าเป็นผมนะผมชอบเกมมากกว่าหนังนะฮะเพราะว่าถือว่าเอา ขึ้นไป เราก็ต้องประจนพันเออประจนภัย
มานี่
อยู่ในถ้ำต่อไปนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากมายฮะ
ไข่เจียวหมูเอ้ยเออนั่นแหละ
ก็คอมบัสเคนนะ คอมบัสเคนไม่ต้องทำอะไรฮะ
ชูเช็ด
หนีหนีอยู่นี่แหละฮะ
ชูเช็ดก่อน เดี๋ยวขยะมันก็ยิ่งเลอะเข้าไปใหญ่
นะครับก็ เราจะไปลุยนะฮะซูแบทไม่ต้องฮะเพราะว่าเราจะ ลุยกับมันนะฮะ เราจะไปข้างล่างนะฮะ เฮ้ย
พอดีป้าเคยให้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
พรุ่งนี้ตั้งใจจะไปซื้อหน่อไม้พอดี
เฮ้ย เฮ้ย
ทำพรุ่งนี้เลย
เออก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อกระดูกหมู
โอ้ย มันอยู่ชั้นไหนกันแน่เนี่ย
กล้วย
มันอยู่ชั้นไหนกันแน่เนี่ย ฮะ ผมไม่ทราบนะว่าตรงบันไดมันอยู่ชั้นไหนนะฮะผมก็จะต้องลุยต่อไปนะฮะ เอาทำหน้าเหยาหมิงแล้วก็เดินต่อไป นะครับ ผมก็ไม่ทราบนะฮะว่ามันเป็นยังไงฮะผมก็จะต้องลุยแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะ
ป้าอยากจะบินกลับมา
ส่งไปไหนก็ได้ของโดเรมอนไงมา
ใช่ครับ
อะไร
แต่ก่อนอื่นเราต้องซื้อตัวโดเรมอนมาก่อน
ไอ้นี่ก็จะบ้าที่เอาตาม
นะครับก็ตอนนี้แล้วเราโอ้ย ผมผมหาประตูไม่เจอผมหาบันได ที่ใช้สำหรับปีนไม่เจอนะอ้าฮ่าเจอแล้วนะฮะ มันเป็นอะไรฮะมืดตื้อๆฮะ ก็ถือว่าแบบว่าผมนะฮะยังไม่เจอสักทีนะฮะทางไป ถ้ำนะฮะผมรู้ว่าต้องผจญภัยอยู่ในถ้ำนี้ต่อไปฮะแต่ว่าผมไม่ทราบนะฮะว่าเราจะต้อง อยู่ไปอีกนานแค่ไหนฮะ นะครับตอนนี้เราหาบันไดไม่เจอฮะ นะครับเราก็ต้องลุยต่อไปฮะ เราจะต้องเดินทางบันไดเจอฮะแต่ว่าผมต้องไปสำรวจพื้นที่เพิ่มเติมฮะ เหมืองมันช่างกว้างใหญ่นะฮะ ไซเบอร์ นะครับก็ ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาเพื่อไล่ล่าเอ่อโปเกมอนหรอกนะฮะผมก็จะต้อง ไล่ตามไป เอา โอ้นะฮะผมยังไม่เจอนะฮะแล้วอีกเมื่อไหร่ละชาติไหนเราจะได้ประสบความสำเร็จกับการจบเล่นจบเล่นโปเกมอนจบสักทีละ โปเกมอนนี้ความจริงเล่นจบแล้วเราก็เล่นต่อได้ครับแต่ว่า
โอ้ หมดเร็วชิบเป้ง
โอ้เอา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  ก็เดินต่อไปฮะทำหน้าเหยี่ยวหมีเขาก็เดินต่อไปฮะ
ลูกชิ้นเหลืออีกไม้หนึ่งอะกินป่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวไอ้
นะครับก็หายากมาก
เดี๋ยวไอ้เบียวมันก็น้ำจิ้มเผ็ดนะ
เหรอ
เอาครับทีนี้นะครับผมก็จะลุยนะฮะ
จิ้มแล้วเหรอ นี่มันน้ำจิ้มนี่ยังไม่ได้จิ้มเลยนี่ จิ้มแล้วเหรอเผ็ดเหรอ เผ็ดมากเหรอ
เขายังไงอ่ะ
กินปาเต้เผ็ดนะเผ็ดอยู่
เธอก็ต้องเก็บตัวที่มันเป็นต่อยแฮมเปอร์อะไรสักอย่าง
ซื้อมาหกไม้
ต่อยอะไรนะ
ที่มันตัวต่อยอ่ะ
กินสองเกียวกินสาม
ล็อกทำอะนะ
อือฮึ
ทีนี้ก็ไปซื้อ
คือพี่ติดตั้ง skill แล้วแต่ว่ามันยังไงอะ เนี่ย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 โปเกมอนรูสสมาร์ทเนี่ย มันใช้ไม่ได้อะ
ไหนเขาดูดิพี่แมวออมีเป็นโปเกมอนอะไร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ใส่ให้กับไอตัวนี้ไปแล้วอะ ก็
มันต้องเป็นตัวหินสองแขน
ไม่รู้ล่ะก็ใส่ให้ตัวนี้ไปแล้วทำไงดีอะ
เอาหน่อยนะต้องเป็นตัวหินสองแขน
ไม่ไม่ไอตัวหินนั่นต่อยไม่ได้
ไปฟาร์มที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ดิ
อะนะ
ตัวอะไรมันต่อยได้อะ
รู้ว่า เป็นธาตุหินน่ะรู้แค่เนี้ย
หากินแล้วมันรักไทย
เขาบอกประเทศไทย
โอ้ย หาถ้ำไม่เจอแผนที่อยู่ไหน หลงแล้วหลงอยู่ในถ้ำนี่แหละ อ่าฮ่าเจอแล้ว นะครับโอ้ย ตอนนี้นะฮะเราก็จะเจอกับไอ้นี่นะฮะ เราก็จะไม่ต้องใส่ใจกับมันนะฮะ ไม่ต้องสนใจนะว่ามันชื่อว่าอะไรฮะผมก็ จะเรียกมันตามลักษณะฮะ อ่านะฮะผมเจอทางออกถ้ำแล้ว นะครับตอนนี้เราจะลุยออกจากถ้ำนะฮะกว่าจะออกมาได้นะฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่ลำบากยิ่งนะฮะก็ นะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ลำบากจริงๆฮะ ตอนนี้เราผมเจอทางออกแล้วนะครับผมก็จะเอาไปให้เขานะ นี่นะฮะสตีเวนที่เราจะต้องเอาจดหมายมาให้นะฮะ a letter นะฮะแล้วก็จะ เราให้ จดหมายเข้าไปนะฮะ แล้ว เราจะสามารถเดินทางไปยังอีกเมืองต่อได้นะครับ เราจะได้ Steel Wing นะฮะ content นะครับเรียบร้อยฮะ obtain นะฮะ
ซื้อปูอัดแม่งมันเสือก อ้างว่าไอ้ใบนี่ แต่ราคาหาย
เรียบร้อยฮะ
ก็เลยขี้เกียจ
ก็ถือว่าเราก็จะต้องออกไปจาก ดินแดนแห่งนี้แล้วนะครับ
ว่าไอ้นี่เล่นมา
มันจะผัดอะไร
จะมาผัดอันนี้ไงข้าวโพดนี่ไง
ตอนนี้ฮะ
แล้วไม่กินแล้วจะผัดอะไร
รีกิสเซเว่น to โปเกตนาวีเรียบร้อยแล้วฮะ
ก็ นะ
ตอนนี้นะฮะเราจะ ไล่
ก็ไม่ไม่ต้องเผื่ออัว
ไล่กลับไปที่บ้านนะฮะ
แม่อัวกินนี่
ก็คือ
ตอนเย็น
เราจะต้องรีบหนีนะฮะ
ก็ทำให้เฉพาะเด็กๆแต่ไอ้รัน
ความ วิดีโอที่แสนยาวนานนะจะจบลงเท่าไหร่นะฮะ จะ
อะไรนะกางเกงสามตัว
ตืดตืดวิ่งแล้วโอ๊ย
แล้วมีกางเกงตัวใหม่เดี๋ยวบอกมันตอนเย็น
เบื่อตรงที่ว่าโปเกมอนมันชอบออกมานะ
อยู่ได้สามเดือนออกมาสามตัวแม่
หาย ไม่ได้สนอะไรอะมันอยากให้เป็นแบบว่าวิ่งแบบไม่ต้องเจออะไรเลยอะ
นางไม่ได้เป็นคนวางตรงนั้นนะพวกเนี้ยมานะที่วาง แต่ทำไมมันก็ไม่ใส่ก็ไม่รู้
บอกว่ามันนิสัยเหมือนมันนี่ไง มันจะใส่ตัวนี้ก็คือตัวนี้
เชิบ
เหมือนกันเลย
นะครับ
พ่อลูก
บอกให้เอาของมาแต่ว่าไม่ซื้อ
เออมันจะซื้อใหม่
fucking ออก
จะบอกให้ตอนเช้า
นะครับก็
ดี อาทิตย์หนึ่งจะได้ซักที
จะได้ไม่ต้องไปที่
นะครับ
หลงทางเหรอ
ก็ว่างั้นก็ได้วะ
ช่วยไหม
เออพ่อมันคนเดียว
ไม่ต้องวะ
เห็นมาทั้งบ้านเลย ได้ป่ะมินี่
อืม
เอาป้ามึงคนเดียวมาช้าก็ตื่นมาทั้งบ้านเลย
อันนี้กินได้ไหม
กินเลย
คนนาจะกินแล้วนะ
เขากินพร้อม
ไม่รู้ก่อนอาหารหลังอาหารหรืออะไร
ก็กินพร้อมอาหารไม่ใช่เหรอส่วนมาก
กินอะไร
มันบอกวันละหนึ่งครั้งไม่ได้บอก
เบเกอร์
อะไรถ้ามันกินแค่มากี่อันละ
หมดแล้ว
สองอันนะนะ มากินหรือจะกิน
มา
กินเสร็จแล้วค่ะ
กินกินสองอันเหรอ
ใช
เออ่
ฮะ
หมดแล้วค่ะ
เออ
สองอันนะนะ
ใช่
เออ
เย็นเนี้ยเก็บเบิกตังค์ป้าเองด้วยนะ
ได้ยินไหม
เอ้ยดูดิ
ได้ยินไหม ไม่กินแล้วเนี่ยพอดีว่าไม่ค่อยชอบแล้วเบื่อก็เลยแค่ขอมันกินแค่คำสองคำพอ
ว้าว
หมายความว่าไง ซื้อสองอันนะ
มันกินแต่ขนมอ่ะ
อืม
กินค่ะ ขนมเราก็ไม่กิน กินแต่ขนม
ก็มันไม่อร่อยนี่
แล้วหนูเมื่อคืนนี้ซื้อผ้านามัยมาแล้วเหรอ
มั้ง
อ่ามีการมังด้วยไง
ก็หยิบมาแล้วอ่ะ
ซื้อมาแล้วใช่ไหม
เอ้ยเดี๋ยวดีๆ
ที่ไปกับป้าใช่ไหม
เออ
โอ้เบื่อโปเกมอนนะเนี่ย มันออกมาเรื่อยๆอ่ะ
ตัวนี้แหละ
ฮะจะต้องจับด้วยเหรอ
จับต้องจับ
ไม่มีหรอก
ไหน
ไม่มีที่ช่องว่างให้เก็บแล้ว
ตัวนี้มันต่อยอ่ะ
เห็นนะ
ตัวนั้นแหละที่มันต่อย
เฮ้ยกินอิ่มก็ขึ้นไปอ่านหนังสือต่อเด้
โอ้ย อิ่มใส่จะขึ้นเลยเหรอโอ้ยน่าเบื่อเลยนี่
ก็เดี๋ยวป้าเองเองบอกว่าให้อ่านจบทั้งเล่มไม่ใช่เหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวป้า
สี่สิบ
เรียบร้อย
เองมา
หน้า
ฮะ
ก็มาโมโหคนอื่นหรอก
ทีนี้เราก็จะรีบวิ่งไปนะฮะโอ๊ย
มันวิ่งแล้วนะ
ผมว่านะครับ ผมว่าผมตัดคลิปเลยดีกว่านะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมตัดคลิปตอนไปเจอออกจากถ้ำนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแวว แล้วพบกันใหม่ครับ